มัทธิว บทที่ 17 เมื่อล่วงไปได้6 วันแล้ว พระเยซูทรงพาเปโตร ยากอบ และยอห์นน้องของยากอบ ขึ้นภูเขาสูงแต่ลำพัง แล้วพระองค์ก็ทรงได้รับการเปลี่ยนแปลงไปต่อหน้าพวกเขา พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงเหมือนแสงอาทิตย์ ฉลองพระองค์ก็ขาวผ่องดุจแสงสว่าง ในทันใดนั้น โมเสสและเอลียาก็มาปรากฏแก่พวกสาวก และพูดคุยกับพระองค์ เปโตรทูลพระเยซูว่า
องค์พระผู้เป็นเจ้า ดีจริงๆที่เราอยู่กันที่นี่ ถ้าพระองค์มีพระประสงค์ ข้าพระองค์จะทำเพิงสามหลังที่นี่ สำหรับพระองค์หลังหนึ่ง สำหรับโมเสสหลังหนึ่ง สำหรับเอลียาหลังหนึ่ง
เปโตรทูลยังไม่ทันขาดคำก็เกิดมีเมฆสุกใสมาปกคลุมพวกเขาไว้ แล้วมีพระสุรเสียงออกมาจากเมฆนั้นว่า
ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านมาก จงเชื่อฟังท่านเถิด
พวกสาวกเมื่อได้ยินก็ซบหน้าลงและกลัวยิ่งนัก พระเยซูจึงเสด็จมาใกล้และทรงสัมผัสตัวพวกเขาตรัสว่า
จงลุกขึ้นเถิด อย่ากลัวเลย
เมื่อพวกเขาเงยหน้าดูก็ไม่เห็นใคร เห็นแต่พระเยซูองค์เดียว ขณะเสด็จลงมาจากภูเขา พระเยซูตรัสสั่งพวกสาวกว่า
นิมิตซึ่งท่านทั้งหลายเห็นนั้น อย่าเล่าให้ใครฟัง จนกว่าบุตรมนุษย์จะเป็นขึ้นมาจากความตาย
พวกสาวกก็ทูลถามพระองค์ว่า
ทำไมพวกธรรมาจารย์จึงบอกว่าเอลียาจะต้องมาก่อน
พระเยซูตรัสตอบว่า
เอลียาจะมาจริงๆ และจะทำให้ทุกสิ่งคืนสู่สภาพเดิม แต่เราบอกท่านทั้งหลายว่า เอลียานั้นมาแล้ว และเขาทั้งหลายไม่รู้จักท่าน แต่เขาได้ทำกับท่านตามที่ต้องการแล้ว บุตรมนุษย์ก็จะต้องทนทุกข์เพราะน้ำมือของพวกเขาเช่นกัน
แล้วพวกสาวกจึงเข้าใจว่าพระองค์ตรัสกับพวกเขาโดยทรงเล็งถึงยอห์นผู้ให้บัพติศมา เมื่อพระเยซูกับพวกสาวกเสด็จมาถึงฝูงชนแล้ว มีชายคนหนึ่งมาหาพระองค์คุกเข่าลงทูลว่า
องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงพระเมตตาลูกของข้าพระองค์เถิด เพราะเขาเป็นโรคลมบ้าหมู มีความทุกข์ทรมานมาก เคยตกไฟตกน้ำบ่อยๆ ข้าพระองค์พาเขามาหาพวกสาวกของพระองค์ แต่สาวกรักษาเขาไม่ได้
พระเยซูตรัสตอบว่า
โอ้ นี่เป็นยุคที่ขาดความเชื่อและวิปลาส เราจะต้องอดกลั้นกับพวกท่านนานเพียงไร จงพาเด็กคนนั้นมาหาเราที่นี่เถิด
พระเยซูจึงตรัสสำทับผีนั้น มันก็ออกจากตัวเด็กในทันใดนั้น เด็กก็หายเป็นปกติ ภายหลังสาวกทั้งหลายของพระเยซูมาหาพระองค์เป็นการส่วนตัว ทูลถามว่า
ทำไมพวกข้าพระองค์ขับผีนั้นออกไม่ได้
พระเยซูตรัสตอบว่า
เพราะว่าพวกท่านมีความเชื่อน้อย เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า ถ้าพวกท่านมีความเชื่อเท่าเมล็ดมัสตาร์ดเมล็ดหนึ่ง พวกท่านจะสั่งภูเขานี้ว่า จงเคลื่อนจากที่นี่ไปที่โน่น มันก็จะเคลื่อนไป และสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพวกท่านจะไม่มีเลย
เมื่อพระองค์กับบรรดาสาวกชุมนุมกันอยู่ในแคว้นกาลิลี พระเยซูตรัสกับเขาทั้งหลายว่า
บุตรมนุษย์จะต้องถูกมอบไว้ในมือคนทั้งหลาย และเขาทั้งหลายจะประหารชีวิตท่านเสีย ในวันที่สามพระเจ้าจะโปรดให้ท่านเป็นขึ้นมาใหม่
บรรดาสาวกก็พากันเป็นทุกข์ยิ่งนัก เมื่อเขาทั้งหลายมาถึงเมืองคาเปอรนาอุมแล้ว ผู้เก็บค่าบำรุงพระวิหารมาหาเปโตรถามว่า
อาจารย์ของท่านไม่เสียค่าบำรุงพระวิหารหรือ
เปโตรตอบว่า
เสีย
เมื่อเปโตรเข้าไปในบ้าน พระเยซูตรัสกับเขาก่อนว่า
ซีโมนเอ๋ย ท่านคิดอย่างไร กษัตริย์ของโลกเก็บภาษีและส่วยจากใคร จากโอรสหรือจากคนอื่น
เปโตรทูลตอบว่า
เก็บจากคนอื่น
พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า
ถ้าเช่นนั้นโอรสก็ไม่ต้องเสีย แต่เพื่อไม่ให้พวกเขาสะดุด ท่านจงไปตกเบ็ดที่ทะเล เมื่อได้ปลาตัวแรกขึ้นมา ก็ให้เปิดปากมัน แล้วท่านจะพบเหรียญอันหนึ่ง จงเอาไปชำระค่าบำรุงพระวิหารสำหรับเรากับท่านเถิด